โอ้ลงนา
คอกวัวที่แตกหัก
มันได้ก่อมันได้ก่อ
กดตรงหน้าประตูเลย
ครอบครัว
มีแววว่าจะได้ออกตอนเนี้ย
เออจริง ไปอยู่หน้าประตูหมดเลยเหรอ
มีแววว่าจะได้ออก มีแววว่าจะได้ออก ผมมีความเชื่อ ผมมีความเชื่อ ผมมีความเชื่อ
กูเห็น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 
ตัวอะไร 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 ตัวอะไร
เดอะโกส
โอเค คือเรื่องมีอย่างนี้ครับพี่แจ็ค
เล่นกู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 เล่น
แคปเปอร์ไอสัตว์แคปเปอร์ไอเหี้ยแคปอยู่พื้นอ่ะ
<laughs> กูเล่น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 
พี่แจ็คครับ คือเรื่องมันมีอยู่ว่า
แคปเปอร์ไอเหี้ย
ตัวนี้กูไม่ค่อยชอบเลยวะไอ้เหี้ย กูไม่ค่อยชอบมองพื้นเลย หญ้ามันสูง มันมองไม่เห็น
เกียดโดนแล้วไอเกียดโดน
มองเพลงขอทานเดี๋ยวความจำเป็นชีวิตลำเย็นพ่อใหญ่สัมอา
กูปั่นอยู่ในโรงนานะ
เออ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 เอย
กูเห็นละกูเห็นกูเห็น Rachan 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 เห็นไหมเห็นไหม Rachan เห็นไหมชา
ไม่เห็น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 
ไม่เป็นไรไม่เห็นก็ยังดี
แต่กูเห็นว่าแถบมันกลางเอง แต่กูเห็นว่าแถบมันกลางตรงเนี้ย
แคปกลางเองเหรอ
ใช่
เออแย่ละ
อ่ะแย่งกูอีก
อ้าว
ปลดแถบแล้วเจ็บหรือเปล่าอ๋อเรียบร้อย
อุ้ย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
กูว่าแล้วกูว่าแล้วเอา
ไอ้เหี้ยทำไมเป็นอย่างงี้วะ
ไอเกียรอยู่ตรงเครื่องเครื่องเก็บข้าวอะ
add-on แดงมาจริงๆด้วย
เครื่องเก็บข้าว
เอาเอา add-on มาจัดเต็มจาน
เหี้ยกูเครียดเลยอย่างงี้
กลัวแล้วตัวมันน่าเกลียดน่ากลัว
กูเครียดเลยทีนี้ไอ้เหี้ย
อุ้ยสวยๆอ่ะ
เหี้ย
กด skill check แบบแม่นๆน่าจะแถบกลางเองแล้วก็แบบปลดแล้วเจ็บ
แอดเอาแดง กลางกลางเองกลางแล้วเจ็บ
มึงดูดูเดินผ่านปุ๊บแล้วปั๊บเลย
แทบโดดรอแทบโดดด้วยเลยอย่าลืมด้วยฮิตบ็อกเกมเฮียนี่มันเฮีย
จริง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  มันก็ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ เขียนมึงเล่นอยู่ตรงไหนอ่ะ
มันเขียนเงียบเลยอ้าว
โอเคกูรู้ละ
มันเขียนเงียบเลย
โอ้อยู่ไกลไว้เฮียไปช่วยไม่น่าทัน
มันจะระเบิดปะวะ
มองต่ำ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  เออเปิ๊บเปิ๊บซิกแซกซ้ายขวา
ไม่ระเบิด
เชียร์ไอ้ตรงบ้านเล็กก็มีแถบ ปึ๊บกูต้องเช็คลายก่อนเช็คลายแถบก่อน
แมท
ตรงหน้าต่างมีไหม
แมทกูมีแท็บทุกที่ทุกไม้
เออไอตรงเครื่องไอเกียร์อันแรกอะ
ปิ๊ก โอเคหน้าต่างไม่มีแถบ
มันไม่เก็บแถบเหรอวะ มันอยู่หน้าประตูอะ
เดี๋ยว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 
ตรงนี้ก็มีแถบอีกเกียร์มีแถบว่าตรงมือ
เอ้ยกูเห็นหัวมันปุบปุบโผล่โผล่
มีตรงแมทน่ะ
กูเดี๋ยวกูไป
มันกลับมา
กูไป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 
กูโดนนะกูโดนกูโดนกูโดน
โอเคโอเคโอเคลากไปตรงไอ้โรงฟางก็ได้นะ
Rachan ไปเหรอ
ไม่ไปแล้วอ่ะมันไม่ไล่อ่ะ
ใช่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  แม่มปั่นไฟเลย
มันเก็บแถบ มันโซนตรงไอเกียร์อ่ะ
หน้ามึงมีเปล่าวะ
มีดิแม่ตรงน่ะตรงตรงไม้น่ะ
โอเคตรงตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น มาหาที่ปลอดภัยดีกว่า แม่งกลับมาวะ
ไม่มีที่ปลอดภัยแถวนี้เลย
เอ้ยไม่กลับมาไม่จริงกลับมาไม่จริง
ไม้ทุกแผ่นมีเจ้าของ
กูโดนไปหนึ่งทีนะ มันไม่เอาอ่ะมันไม่เอาเลยอ่ะ
อย่าไปกลัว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 
รายัน
มันจะโซนเชื่อกูดิเชื่อกูปะ เชื่อกูปะว่าเขาจะโซนอะ
เออ
ตัวนี้มัน late game ตัวนี้มัน
แถบกี่วินะสามสามสิบวิกลาง
late game
ไม่เห็นกูไม่เห็นกู
โอเคโอเคโอเคกูเห็นมันเดินผ่านหัวไปแล้ว
กูปั่นอยู่ตรงไอ้เกียร์โดนแขวนนะ
ชิลครับชิลชิล ชิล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  นี่เครื่องหน้านี่เลยเครื่องหน้า
มันกลับมาใช่แบบเล่นตรงนี้ดีกว่า
เดินอ่า
เอ้า
ฮ่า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 
กูว่ากูดูดีเลยไอ้เกียรติ
ฮ่าฮ่า
เกียรติ เกียรติ
มันไล่แบบอยู่ไหมล่ะไอ้สัตว์มันอยู่ตรงนั้นน่ะไอ้เหี้ย
เกียรติ กูไม่เห็นแทบ
ไอ้กูทำไงอ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
กูก็แค่ไม่มีอะไรกูแค่บอกว่ากูไม่เห็นแถบ แถบมันดูดแถบมันดูดแถบมันดูด เอ้ยวิ่งไปตรงที่มึงโดนแขวนอะ
แล้วมันจะมา
วิ่งไปตรงที่มึงโดนแขวนอ่ะ มันเก็บแถบไปแล้วนะมันไม่ได้วางนะตรงกู
แอมอย่าไปฉีกอย่าไปทางนั้นดิทางนั้นมันเอานะเว้ย
ตรงกูไม่มีแถบตรงกูไม่มีแถบ
วางแถบไว้หมดแล้วไม้ก็ริบไม่ได้
<coughs> อาหลุมจอก บอกเลยว่าอาหลุมจอก
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
นะ กูว่าแล้วตัวนี้มันเอาหมดแล้วแบม
คือมันน่าจะห่วงอะเครื่องนั้นอะ
อืม
เขาเกิดการหึงหวงเขาเกิดอาการหึงหวงปัดเครื่องนี้เลยปะล่ะ ว่ามันจะมาปะ
ไม่มาหรอก
กูแย่งมุม
มาแล้วก็ดึงเลยแล้วก็ดึงเชิงเลย
เอาได้ดีได้ดีได้ดี
โยกกู กระทืบเครื่องกู
คือมันติดสามเครื่องเว้ย
แล้วเราแป๊บนึงนะ
กลางแถบตรงเครื่อง
ใครจะไปช่วย
เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไป
โอ้สองอันด้วย
โอเค อ่ะเดี๋ยวกูตั้งใจปั่นไฟให้ปั่นระเบิดยับยับ
โอเค skill check กูลงไปแล้วนะ
ไอ้เหี้ยมันเห็นกูมันเห็นกูปาดไปเครื่องแม่งกลางแถบเต็มเลยสัส
เอาแล้วมันมาหากูมันมาหากูมันมาหากูกระทืบเครื่องกระทืบเครื่อง
เกียช่วยได้ปะ
เอ้ยกลับไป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 
แบมวิ่ง
เขากลับ
ให้กูช่วย
ออกออกไปทางโน้นนะ
ไปเขากลับไปเขากลับไป
อย่าโดนแถบนะ
อ่า
ตรงไม้มีแถบนะ
สามเครื่องครับสามเครื่อง
อย่ามาหากูนะแถบนะอย่าอย่าใกล้กูนะตรงกูแถบเลย
<coughs>
ระวังแถบ
แท็บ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 
มีไม้เนี่ยล้มเลยได้ปะ
เฮ้ยมีแผนที่นี่เว้ยอย่างงี้ก็ดู
ไม่เป็นไรดึงดึงมาเล่นฝั่งนี้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
เปิดดูได้
มันเจ็บปะถ้าเราแกะอันนี้เราเจ็บหมดเลยใช่ไหม
เห็น ใช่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 
ลองดูดิ
เจ็บนะเกลียดเจ็บอันนี้เจ็บกูลองแล้วเมื่อกี้
เจ็บมึงปลด
เจ็บเจ็บ
เอ๊ะ ก็เจ็บอยู่อะก็ตอนนี้เราเจ็บอยู่อะเราจะมีเหลืออะไรจะเหลืออีกไหมล่ะมีอะไรจะเสียไหมล่ะตอนเนี้ย
โอ้ยเหี้ยกูโดน
เจ็บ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 
กลับไปนะ Rachan กลับไปกลับไปเครื่องมึงนะ
เจ็บเจ็บเจ็บ กูต้องกลัวไหม
พวกมึงอยู่ไหนกันอ่ะ
กูต้องกลัวไหม กูต้องกลัวไหมกูต้องกลัวไหมกูต้องกลัวไหม กูกลัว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  กูกลัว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 แล้วกูกลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วครับกลัวแล้วครับกลัวแล้วครับกลัวแล้ว
แถบเยอะชิบหาย
ต้องฝั่งปั่นไปต้องฝั่งโน้นอย่างเดียวเลยนะ
ครับ
เออมันเหลือแค่ฝั่งนู้นหรอก
กลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วครับกลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วครับ กลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วครับกลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วครับ
บ้านเล็กได้นะ
วาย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 
อ๋อกล่องเครื่องมือ
กลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วพี่ กลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วครับ
อะไรวะ ใครไม่ก่อขอแช่งให้สอบตกไอ้เหี้ย
วาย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 ตรงนี้ไม่มีไม้เลยเหรอถามจริงๆ
อาจารย์ อาจารย์ละหิน
ตรงนี้มีแถบได้แบมทางเข้าบ้านระวังนะ
ลงไปเปล่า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 
เช็คก่อนนะ
ไม่อยากวิ่งเข้าแมสตรงนู้นอะแม่งมีแท็บอะ
อาจารย์ละหินไม่ส่งมา
ปั๊บปั๊บ
ใครไม่กรอก
ปั๊บ ปั๊บปั๊บโอ้ยเครื่องนี้มันจะเสร็จ
ใครไม่กรอกแช่งให้สอบ
อ๋อมีอันเดียว
อยู่แล้วอะจริงๆอะ
มีอันเดียวไม่ยากมีฝั่งฝั่งประตูอันเดียว
ไม่มาซ้ำเครื่องไอ้ตรงกูนี่แหละปะตรงที่กูโดนแขวน
แถบมันอยู่ตรงฝั่งที่กูปั่นเสร็จเมื่อกี้เยอะเว้ย
ได้เลย
เครื่องตรงกูนี่มันใกล้จะเสร็จแล้วอะ
เอาใช่ไหม งั้นมึงอยู่ไปก่อนนะหรือมึงจะลงเลยขึ้นมาเลย
เอ้ยมันกลับมามัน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 มา
ซ้ายหรือขวาวะขวานี่หว่า
กูว่ามันห่วงกูว่ามันห่วง อ่าแน
กลับเลยเล่ยฮะ
วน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  วนหลงรักเธอหลงรักเธอหลงรักเธอแม่งวนแม่งวน
ต้องดึงดึงซ้ายขวากันนะ
มันไม่เห็นกูเหรอวะ
ไปแล้วไปแล้วเอ้ยวนกลับมาอีกแล้ววนกลับมาอีกแล้ว
รับให้หน่อยหนึ่งทีนาย
สวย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 โอเคกูบล็อกให้แค่นี้แล้ว
โอเค
ต้องวินต้องลิ้นวินเฮียอะไรแล้วลิ้นพันลิ้นพันลิ้น
<laughs> ไม่หันหน้าหนีกู
เฮ้ยเหี้ยไม่มาเดียวกันอีก
พันลิ้นพันลิ้นพัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันห่วงเครื่องโซนนู้นเรามาฮิวกันก่อน
ไปฮิวกันเลยไปฮิวกันเลย เครื่องนี้น่าจะเสร็จอะ
เฮ้ยแบมระวังโดนแถบหน่อย เอ้า
อยู่กูอยู่กูอยู่
อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆ
บ้านเองมีแถบปะ
<coughs> มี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  มันมีตรงหน้าประตูอ่ะมันไม่ได้วางตรงประตูนะมันวางมัน ขอบขอบประตูอ่ะ
กูโดนไล่สุดเลยวะ
ไม่เป็นไร ออกทันออกทันออก
เกียรติเฮลมี
อย่าไป
เกียรติได้ละ
กังวล
อ่าไม่ฉีกไปไหน
เดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งมาตรงนี้อย่าเพิ่งมาตรงนี้อย่าเพิ่งมาตรงนี้
ประตูยังไม่เปิดสักบานเลย
อาจารย์ ไม่ไหวแล้ว
I'm healing you I'm healing you ล้มได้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 
ไม่ไหว
ล้มได้ล้มได้ล้มได้
เชี่ยไม่ได้สักเฟสเลยไอ้สัตว์มาอะไรวะ
เออล้มได้ล้มได้ล้มได้
ไม่ไหวแล้วเลยฉันไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
กูนี่จะตายแล้วเนี่ย
โอ้ยประตูนี้ไม่มีใครเปิดเลยไอ้เหี้ย
กูนี่ไม่ไหวของแท้ โอ้ยใจเย็นๆดิอย่าไปลก
ไม่ไหวแล้วฉันไม่ไหวแล้วจะตายแล้ว
อย่าไปลกอย่าไปลกอย่าไปลก โอ
จะตายแล้วจะตายแล้ว
้ไอ้เช่นนี่ขี้กลัวเกินขี้กลัวเกินกลัวเกินกลัวเกิน
โอ้ไม้ไม้บ้านเล็กก็ไม่มี
เอากลัวเกินกลัวเกินกลัวเกิน
โอ้
ว่าง
วาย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 ความสุขมันหาย
ไม้บ้านเล็กก็ไม่มี
ไปตั้งแต่ตอนใด เดี๋ยวกูรอช่วยเดี๋ยวกูรอช่วย
ห้องวีเลย
<coughs> กูว่าแม่งวางแถบแน่นอนเลยวะ
ประตูประตูเปิดเก้าเก้าอย่างนะ
ไปตรงที่ Rachan โดนแขวนอะ
ความสุขมันหายไปตั้งแต่ตอนไหน
ประตูอยู่ตรงนั้นเลยไม่มีแถบนะ
มันเก็บแถบไปแล้วเนี่ย แม่มีแผนที่ใช้ได้อยู่ใช่ปะ
ใช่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 นะ เปิด มันเห็นกูอ่ะ
เอาไว้ดูแท็บเอาไว้ดูแท็บ อันแน่แน่จริงมึงก็ตามกูสุดๆสิวะ
มันมาเร็วอ่ะ
เปิดประตูได้ไหมตรงนั้น
แน่จริงมึงก็ตามกูสุดๆดิวะ
ไอ้มันตามไอ้มันไม่สุดมันไปกลับมันวกกลับไปบ้านเล็กนะกูบอกเลย ไม่สุดเลย
อันแน่
งั้นกูดึงได้ไหมอ่ะ
อย่าพึ่ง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 
มันจะหมดแล้วอ่ะ
เอากู เฮ้ยไม่มันไม่สุดเว้ยมึงดูดิมันยึกยึกยักยักเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงยังมึงยังมีเฟสสองอยู่ยังมีเฟสสองอยู่ขนาดอย่าไปกลัวดิวะ
ก็ดึงอีกหนึ่งทีได้ไหมอ่ะ
รอไปรอไป ไม่ได้มันจะลดเยอะ ไอ้เชี่ยนี่ดื้อวะ
เดี๋ยวกูเข้าระยะให้แล้วกัน
ไอ้เชี่ยนี่ดื้อเหรอ
มึงดูแถบเอานะ
เชี่ยนี่ดื้อเชี่ยนี่ดื้อเชี่ยนี่ดื้อ
อาจารย์ฮิวกันไหมหรือว่ามึงไหวไหม กูเข้าระยะนะกูเปิดแถบแล้วนะ
เชี่ยนี่ดื้อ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 
เห็นปะ
อายันตายอีกแล้ว
เชี่ยนี่ดื้อเชี่ยนี่ดื้อเชี่ยนี่ดื้อ
แถบอยู่ข้างบนเห็นปะ
โอ้โหเปิดไว้ให้ออกไม่ใช่
ทางออกเลย
ไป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 
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ให้มาบล็อกกูหน่อยดิ
บอกแล้วไปดิ
ไอ้อยู่ไหนล่ะอ๋อเจออยู่โน่น
ไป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 ออกแล้วออกเลยออกแล้วออกเลย
วางอยู่ไปเลยโอ้ทางสบายสบาย
เอ๊ะโอ้โหได้รอดสี่อีกแล้วโอ้โหทำไมเราเก่งอย่างว่าสาม
เออสบายสบายสบาย
สวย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 
ตาติดเลย
สวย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 
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่ตีเลยกูไม่ตี
กูบอกแล้วมึงอย่าเพิ่งดึงมึงใจเย็นๆเชื่อฟังพี่ดิวะ
ใช้ไดฮาร์ดได้พอดีเลยเมื่อกี้
ทุกอย่างมันอยู่ในการคำนวณของกูไว้หมดแล้ววะ
ไอ้เหี้ยไปบล็อกเลยสัส
ถ้ากดไดฮาร์ดแล้วติดติดแถบเหรอยังไงวะอยากรู้อะ
มึงดูดิมึงดูดิเอาไอออนแดงมาหมดเลยเขาก็ตึงไป
ก็ก็ติดก็ติดเหมือนกันนะแบบมันก็ติดอ่ะมันก็ยึดนั่งเลย